วันนี้พี่อาร์ตี้เขามีกระต่ายมาสองตัวนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่กรงแล้วก็เลี้ยงนะครับ ก็เอามาทักทายพี่ป๊อปกับโพนี่กันหน่อยนะครับ ดู reaction นะครับของพี่ป๊อปกับโพนี่ว่าเมื่อเจอกระต่ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองตัวนะครับ มานั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูครับ <laughs> เออใจเย็นนะลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นโพนี่
นี่คืออะไรอะคะป๊าป๊า ตัวอะไรอะ
มันจะสุดลวดหลายพวกนี้มันเป็นของกินเนี่ยน่ะ
อาร์ตี้ตี้จับพี่ป๊อปไว้ก่อนลูกจับพี่ป๊อปไว้ก่อน <laughs> เออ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 
โอ้ยหนีเนี่ยอย่ามาจับเบิ่ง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 คอยไปนั่งเบิ่งไกลๆก็ได้ดอกโอ้ยเนาะ
เอาพี่ป๊อปมาดูด้วยกันก่อนสิ
บ่บ่บ่มึงเบิ่งก่อนเลย
อ่ามาโพนี่มาดูก่อนเลยลูก
มันคือตัวอะไรอะป๊าป๊า
ตัวหยังก็สร้างระวังให้ดีพวกนี้นั่นคอยบอกไว้ก่อนเด้อ
พี่ป๊อประแวงอะนี่ไม่ทำอะไรน้องหรอก
เฮ้ยกูอยากหัว
นี่อยากจะดมดูเฉยๆ
ดมเบาๆลูกเบาๆ
ขนนุ่มมากเลยป๊าป๊า
ขาบคอกระต่ายคักๆกูว่า
ป๊อบมึงอย่าฉี่น้ำไหลแหม่
นั่นนั่นนั่น
โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนลูกออกก่อนก็ได้ออกก่อนก็ได้ <laughs> ระแวงด้วยนี่อ่ามาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนอ่าให้พี่ป๊อปดูด้วยนะครับ
บ่ให้มันเบิ่งโลดอีพวกนี้นั่นนั่นคอยบอกแล้วอย่าเผลอ มาได้ขวัญเอ้ยกระต่ายกูเป็นไดเนาะบาดเนี่ยย้ำอีกครั้งเพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้เพจปลอมสะกดด้วยปอปลาของแท้บ่มีคำว่าซ่องจริงของแท้ผู้ติดตามสองแสนแล้วเด้อโว้ยสุดยอดเลยและการสุดท้ายเพจปลอมมันที่ใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ป๊อบคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆทั้งสิ้น
อุ้ยโอ้ยพอนี่เอาแท้เว้ยป๊อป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 มาเบิ่งเร็วเร็วเร็ว
เอามาพี่เอามาพี่
มาเบิ่งมาเบิ่งพอแล้วบ่ต้องให้โพนี่เบิ่งโพนี่มันสิกินอย่างเดียว
ถือมาตั้งพี่อย่าไปใกล้มัน
เอาสั่นเอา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 นี่นี่นี่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่กระต่ายวัดติ
เบิ่งซื่อๆเด้อ
โอ้
อย่าเฮ็ดคืออีโพนี่เด็ดขาด
โอ้ยเอามือนี่เนี่ยเอาโอ้ยค่อยหนีเนี่ยเว้ยดมมึงซื้อดอกนั่นน่ะนี่พวกนี้มาแล้วน่ะ
โพนี่ลูกไม่กัดนะลูกนะไม่งับนะลูกดูเฉยๆ
อืมมันหูกระต่ายรุ่นนี้บ่ที่เขาเอามาให้หมากินไหม
ว้าวไปเนาะมันก็ได้ไปลูกเข้ากรงกันเถอะเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งอีกหน่อยก่อน
ฝ่าเบิ่งฝ่าเบิ่ง
อืมตัวเหม็นคือกันเนาะกระต่ายนี่ก็ได้เนาะ
เบิ่งแล้วเหรอไปเดี๋ยวนี้โอ้ยเร็วๆเร็วๆสิเอาเข้ากรงแล้ว
คันมันใหญ่แล้วเขาเจ้าพากันเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะ
โอ้ยเขาเจ้าเอาเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งไว้ถ้าเล่นซันดอกสวยงามแหมไผเอามากินวะนี่
เอาติบ่เล่นได้ซื้อดอกซื้อหยังล่ะนี่นี่ซื้อเลยไป
ซื้อซ่านมตัวเพิ่นนี่
ซานมว่าติโอ้อีกตัวนึงเดี๋ยวบัดนี้
อีกตัวหนึ่งชื่อว่าชาบู
ห่วยซื้อเป็นตาแซ่บแท้แน่แน่แน่เฮ็ดหัวสงอกสงแงกย่างไปทางอีโพนี่บ่เข็ดเตี๋ยวมันไปเก็บเร็ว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 แล้วแม่
อ้าวพี่ป๊อปไม่ดูแล้วเหรอ สรุปเรากินชาบูได้ใช่ไหม
นั่นเสร็จแท้บักชาบูมึงบัดเนี่ย